สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมากระชับพื้นที่ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวเกษตรหรือคนทำอาชีพเกษตรกรไทย ว่าจะเป็นอย่างไรจะรุ่งหรือร่วง วันนี้คุณพงเทพบำเพ็ญผลนะครับจะมาชี้ช่องบอกทางทุกแง่ทุกมุมครับสวัสดีครับคุณพงเทพครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับอย่างคุณพงเทพเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือผู้จัดการจังหวัดสระแก้ว
จังหวัด สระแก้วครับ
บริษัท K Marketing World จำกัด
ครับผม
บริษัทนี้ทำอะไร
บริษัท K Marketing World นี่เป็น
เปิดบ่อนไก่ได้ไง
อ่าเป็น
เป็น
ผู้จำหน่าย
ผู้จำหน่าย
อ่าสินค้าเคมีเคมีตัวนี้ก็ว่าเป็นอินอินทรีย์เคมีคิดว่าเป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีอ่า
อืม อืม ครับ ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี เอส เค เก้าเก้าเก้า
เอสเคเก้าเก้า ตัวใหม่อ่าเป็นชนิดเดียวว่าเป็นตัวแรก
อ่า ตัวใหม่ ครับ
อ่าที่เป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี
อืม
ครับ
และบทบาทอย่างคุณพงเทพเนี่ยดูแลพื้นที่จังหวัดอะไรมั่งนะ
อ่าพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับ
สระแก้ว
แล้วก็เขตร้อย
บ้านป๋านอเนี่ย
ครับผม
เป็นญาติป๋านอป่ะ
ไม่เป็นครับแต่พอรู้จัก
แต่เป็นคนแต่ลงลงคะแนนเสียงให้
<laughs> ให้ครับ
อ่าบ้านป๋านอ
ครับ
ดูพื้นที่ดูดูเรื่องอะไรมั่ง
อ่า พื้นที่ที่จังหวัดสระแก้วนี่มีก็มีพวกอ่า
เออ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
อ้อยข้าวโพดแล้วก็ผลไม้มีเงาะทุเรียนลำไย
อืม โอ้ปลูกหลายอย่างนะ
อ่าหลายอย่างครับพื้นที่แต่ละโซนครับแต่ละโซนแต่ละพื้นที่ก็จะปลูก
อืม
โซนไหนที่มีน้ำที่ว่าสภาพพื้นดินดีเนี่ยเขาจะปลูกไม้ยืนผล
ครับ อืม
ไม้ผลที่ว่าเป็นไม้
เอ๊ะแถวนั้นมีไม้ล้อมไหม ไม้ล้อมจันเอ้ยปลาจีนบุรีเนี่ยมีแน่นอนอ่ะ
ปลาจีนนี่มีครับ
มีเยอะ
ครับ
คล้ายๆเหมือนแถวชะอมแต่แถวสระแก้วไม่น่าจะมีนะเขาไม่ค่อยนิยมกัน
ครับ ยังยังยังไม่เคยเจอครับ
ยังไม่เคยเจอนะ
ครับเจอแต่ไม้ผลก็พืชไร่ล้มลุกธรรมดาทั่วไป
เออ ครับแล้วเป็นไงหลังจากเอาสินค้าตัวนี้ไป เขาเรียกว่าแนะนำให้เกษตรกร
อ่าสินค้าตัวนี้ที่ผมเป็นผู้เหมือนว่าเป็นผู้
เออ ผู้จัดการดูแล
ผู้จัดการจังหวัดสระแก้วอ่าตามร้านค้าด้วย
ตามร้านค้าด้วย เออ
สินค้าตัวนี้ไปออกใหม่
อืม
คือร้านค้าเนี่ยเราจะไม่ได้ลง
เราติดตามผล
อ่า ติดตามผลว่าเอาสินค้าตัวนี้ไปให้เกษตรกรใช้
เออ
ทดลองฟรีมาเลยตั้งแต่เดือนตุลา
อันนี้นานแล้วพูดถึงนะ
อ่า นานแล้ว
นานแล้ว
ฝ่าจะ
เออ
ถึงวันนี้ทุกวันนี้ได้ก็ตกแล้วสองเดือน
สองเดือน
ผลผลิตที่ทดลองใช้แล้วมันได้ออกมา
อืม
เป็น เม็ดเงินของเกษตรกรนี้ผลตอบรับกลับมาดีมากตอนนี้
ครับ เกินคาด
เกินคาดเลยครับว่าเกษตรกรใช้ตัวปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้า เนี่ย
อืม
ลดต้นทุนได้
เคยเอาไปฉีดของตัวเองไหม
ของผมฉีดกล้วยไข่ครับ
เอ้ยเหรอ ที่บ้านปลูกกล้วยไข่เหรอ
อ่าปลูกกล้วยไข่ด้วย
กี่ต้นอ่ะ
อ้อยปลูกเป็นสิบสิบไร่เลย
อบอบปลูกเป็นอาชีพเลยเหรอ
อ่าปลูกเป็นอาชีพ
ไอ้กล้วยไข่ลูกเล็กๆนะ
ลูกเล็กๆครับ
โอ้ทำไมชอบกล้วยไข่อ่ะ
เพื่อ เพราะมันไข่นี่มันเป็นสีขาว
มันง่าย
มันง่ายฝ่าปอกง่าย
เออ แล้วอายุเขาเรียกเก็บเกี่ยวได้เร็ว
กิน อายุสั้นอายุสั้นฝ่าเก็บเกี่ยวได้เร็วฝ่า
สั้นกว่าถ้ากล้วยน้ำว้าจะนานนานกว่านิดหน่อย
นานฝ่าครับกล้วยไข่นี่อยู่ประมาณ
กี่วันนะเก็บได้เนี่ย
อ่าสามสิบกว่าวัน
สามสิบกว่าวันเอง
จากจากออกปีนะครับ
เออจากออกปลีกล้วยไข่รู้สึกเก็บเดือนครึ่งเกือบเออไม่ใช่กล้วยน้ำว้าเดือนครึ่งเกือบสองเดือนเนี่ย
จากออกปี กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าเกือบสองเดือนครับ
กว่าจะเก็บได้นะ
ครับผม
เนี่ยไม่รู้ข้อมูลถูกว่าไม่รู้นะแต่ผมอ่านคร่าวๆมาลักษณะแบบนั้นน่ะใช่ไหมแล้ววิถีชีวิตเป็นไงชาวบ้านแถวนั้น
ถูกครับ ครับ วิถีอ่า
กินดีอยู่ดีหรือไม่ยังไง
ก็ทุกวันนี้ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เพราะสินค้าเกษตรที่เคมีที่เขาใช้ราคาปรับราคาสูงมากขึ้น
ครับ อืมปัญหา
อ่าปัญหาของเกษตรกรนะ
ที่จริงไอ้สินค้าที่เขาใช้ปัจจุบันนี่นะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรแล้วแต่นะมันไม่ได้เพิ่มผลผลิตอะไรหรอก
ไม่ได้เพิ่มครับ
แต่เพียงแต่ว่าเอาพอพออยู่ได้
พออยู่ได้
แต่ปัญหามันราคาอยู่ตอนนี้
อ่า คือปัญหาของเกษตรกรเนี่ย อ่าของเคมีภัณฑ์เขาจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปแต่ตัวสินค้าเขาไม่ได้เพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพ
อืม อืม คุณภาพไม่ได้เพิ่ม
คุณภาพเขาไม่ได้เพิ่มแต่ก็เพิ่มแค่ข้อมูลไปอย่างเดียว
อืม อืม
เกษตรกรก็เลยหันว่า
ไอ้ตัวนู้นก็ดีไอ้ตัวนี้ก็ดี
อ่า ตัวนู้นก็ดีตัวนี้ก็ดี
ซื้อทุกตัวเลย
ซื้อทุกตัวเลยผลสุดท้าย
หมดตัวเลย
มีสิบตัวซื้อสิบอย่าง
นั่นคือปัญหาใหญ่
คือปัญหาของเกษตรกร
นั่นน่ะสิดีทุกอย่าง
เราอ่าเราถึงเอาตัว เอส เค เก้า ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ตัวนี้มาเพื่อให้เกษตรกรทดลองใช้
อืม
ใช้แล้วมันเป็นยังไงอ่าผลผลิต
ค่ะ
เพิ่มขึ้นไหมอ่า
อืม
สินค้าใช้ไปแล้ว เงินที่อ่าจ่ายลงไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ผลเมื่อกี้บอกว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมใช่ไหม
เม็ดเงินที่จ่ายลงไป เพิ่มขึ้นไหม
ถามผมเลยผมจะถามใครอ่ะ
ครับผมคือว่าผมจะมีตัวอย่าง
<laughs> เออ
อาสินค้าผลผลิตตัวอย่างมีคำตอบมาให้เกษตรกรดูว่า
มีคำตอบ เออ
สินค้าใช้ไปแล้วมันดียังไง
ครับ
อ่า
และอย่างผู้จัดการฝ่ายการตลาดด้านด้านเขาเรียกว่าจังหวัดสระแก้วเราต้องไปกระจายตามร้านค้า
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ตามตามร้านค้าเกี่ยวเรื่องเคมี
เคมีภัณฑ์ร้านค้าทั่วๆไปเกษตรธกสหกรณ์ครับทุกร้านค้าเคมี
เออทั่วๆไปพวกเกษตรกรธกส เพราะว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ต้องไปสอบถามตามนู้น
ต้องไปหาตามร้านค้า
ตามร้านค้าเพียงแต่ว่าที่เรามาออกรายการเนี่ยเรามาอธิบายให้เข้าใจเฉยๆ
ครับผม อ่ะ อ่ะอธิบายให้ให้รู้ว่ามีขายที่ไหนแล้วใช้แล้วสินค้า
แล้วก็เออ อืม เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
อ่าผลตอบรับออกมา
อืม
ผลผลิตดีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ตั้งแต่มาเป็นผู้จัดการนี้เป็นไงวิถีชีวิตของคุณพงเทพเนี่ย
ของผมเมื่อก่อนนะฮะก็คือว่าอาชีพทำสวน
ทำสวนกล้วยไข่แหละ
อ่าทำสวนกล้วยไข่ทุเรียนทำยางพาราทุกทุกอย่าง
เออ
อ่าอาชีพภาคตะวันออกก็จะเหมือนว่า ช่วงเวลาไหนว่างเขาก็จะปลูกช่วงนั้นไป
อืม
แต่ละแต่ละเวลาจะไม่เหมือนกัน
ฮะ
ครับ
เขาเรียกขยัน
ครับขยัน
คนภาคตะวันออกเนี่ยขยันนะ
ขยันมาก
ขยันมาก
แล้วก็ถือว่า
แต่รายได้น้อยเพราะว่า
<laughs> รายได้น้อย ค่าใช้จ่าย
คือเรื่องของเรื่องคือผลผลิตมันน้อยอ่ะแต่ค่าปุ๋ยค่ายาโอ้แบบเบิ้ลทุกอย่างเลย
ครับ ครับ อ่า ก็เราทุกวันนี้ก็ปุ๋ยหนึ่งกระสอบ
เออ
พันกว่าบาทสูตรเสมอนะฮะสิบห้า
อืม
ถ้าเป็นพวกสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่ก็อยู่ประมาณเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
อ่าเข้าเก้าร้อย
ใช้ได้แค่ไร่สองไร่เอง
ไร่เดียวครับ
ไร่เดียวเก้าร้อยบาท
ไร่เดียวเต็มที่เลยใช่ไม้ผล
แล้วใช้ เอส เค เก้าเก้าขวดเดียวเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งขวดครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
พันเก้าร้อยบาทใช้ได้กี่ไร่สองไร่ได้ไหม
อ่า สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่ต่อ
ตกไร่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ไม่ถึงประมาณร้อยร้อยกว่า
ร้อย ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่านิดนึง
ร้อยกว่าบาท
เฮ้ยถูกถูกเยอะนี่
ก็
อันนั้นเก้าร้อยไร่เก้าร้อยอันนี้ร้อยกว่านิดหน่อย
เก้าร้อยกับร้อยร้อยกว่าบาท
สำคัญนะผลผลิตจะได้เรื่องเปล่า
ผลผลิตที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกษตรกรทุกคนที่ใช้ตัวสินค้าทดลองไปแล้วเนี่ย
อืม เออ
ทุกคน ตอบรับกลับมาดีมาก
อืม
ทุกคนตอนนี้ที่วิ่งหาอย่างเดียวฮะ วิ่งหาตามร้านค้า
แต่บางบางร้านก็เขาต้องยอมรับนะต้องขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่าสินค้าปุ๋ยเคมีตัวนี้เพิ่งออก
ครับ เพิ่งออกเป็นน้อง
อาจจะวางยังไม่ทั่วถึง
ยังไม่ทั่วถึง
แค่ถ้าอย่างนั้นน่ะพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการนี้อยู่ รีบๆก่อม็อบไปถาม
ไปถามตามร้านค้าได้เลยครับ
ไปถามอีกหน่อยแล้วก็ทนไม่ได้เขาต้องมาเขาต้องมาขาย
ว่าจะหาซื้อตรงไหนได้อ่าร้านค้าพอ
เออต้องมาถามตามร้านค้าแหละ
พอเราถามเข้าไปปุ๊บเนี่ยร้านค้าจะอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาจะหา อยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขามานั่นเอง
คือหนึ่งผลผลิตที่ตอบรับกลับมาที่เราวางอยู่ตรงหน้านี้
อืม
นี่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในที่เราเอามาออกในรายการวันนี้
เดี๋ยวเบรกหน้าไง
ครับ
เบรกหน้าเราจะมาจัดเต็มๆ
ครับ
เพราะว่าอย่างทีมงานคุณพงเทพเนี่ยเขาไปถ่ายทำมาเกี่ยวเรื่องผลผลิต
ใช่ครับ ผลผลิต
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยที่ใช้
เดี๋ยวเบรกหน้าอ่า
สินค้าตัวนี้
เบรกหน้าดีกว่านะ
ครับผม
ครับเบรกนี้เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้ มาดูของจริงเลยดีกว่าว่า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า พอเกษตรกรเอาไปฉีด เห็นผลจริงหรือไม่หรือแค่ คุยโม้โอ้อวด เดี๋ยวติดตามข้อมูลรายละเอียดครับเอางี้คุณพงเทพเห็นบอกว่าไปถ่ายทำเกี่ยวเรื่องอะไรนะ
ครับ ครับ ลำไยครับ
ลำไย
ครับผม
เนี่ย อันนี้ซื้อมาจากไหนเนี่ยตลาด
จากเจ้าของสวนเลยครับ
ไปซื้อมา
ไม่ได้ซื้อครับ
ไปขอมา
ผมตั้งใจผมตั้งใจจะซื้อเขาเลย
เขาไม่ขาย
เขาไม่ขายเขาบอกว่า
เขาดีใจมาก
เขาดีใจว่าเอาสินค้าตัวนี้ไปให้เขาทดลองใช้ฟรี
เออ
โดยไม่คิด
ถ้าทางดีใจเป็นไงเขาดีใจด้วยความจริงใจไหมหรือหรือแกล้งหรือแกล้งหลอกเรา
มูลค่า จริงใจครับ เราเรามีเทปซีดีในในที่เราถ่ายทำมาให้ดูดีใจมากเลยจาก
เขาดีใจมาก ว่าโอ้ทำไมเอาสิเอาปุ๋ยดีๆไปให้เขาฉีดได้ผล
ครับ เรา ได้ผลเรามา ย้อนหลังนิดนึงก่อน
อ่ะเป็นไง
ช่วงเดือนอ่า สิงหากันยาสองเดือนภาคตะวันออกนะครับ
อืม เออ
ฝนตกหนักมากเลย
ถูกต้องน้ำท่วมด้วยช่วงนั้นน่ะอืม
ครับผมแต่แต่ในภาคตะวันออกมันมีบ้างเป็นบางอำเภอที่น้ำท่วม
น้ำท่วม
อ่าสองเดือนนี่ใส่ปุ๋ยไม่ได้เลย
ฮะ
ทางดินนี่ใส่ไม่ได้
ครับ
ทางใบก็ฉีดไม่ได้
เออ
ปัญหาของลำไยเนี่ย
ฝนตกมากเป็นไง
ตกมาก การพัฒนาของเขาไม่มีเขาจะอยู่เฉยอยู่นิ่ง
ไม่ดี นิ่งๆ
อ่า ลำไยนี่หกเดือนครึ่งเขาจะเก็บเกี่ยว
อืม
แต่ตัวเนี้ยเขา
เจ้าของสวนเครียดเลยตอนนั้นนะ
เครียดเลยครับ
พอได้ เอส เค เก้าเก้า ไปฉีด
ไปฉีดเท่านั้นแหละ
ตอนแรกลูกขนาดไหน
ลูกนี่
อ่ะลูกประมาณนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยลูกลูกเล็ก
อ่าลูกนี้มันคือว่าแล้วใช่ ผมอ่าผมจะยกให้พี่กายดูแต่ละพวงเนี่ย
เท่ากับเหรียญสลึงอ่ะ อ่า อ่า อืมนายก
อย่างน้อยๆเจ็ดสิบแปดสิบลูก
เป็นไงออกมาเรียกว่าพวงใหญ่ลูกเยอะ
อ่าเป็นพวงใหญ่ลูกใหญ่
ก็ไปคัดมาเฉพาะพวงใหญ่นี่
อ่าเราเราดูในเทปซีดีได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีให้ท่านผู้ชมดู
อ๋ออันนี้ อันนี้แค่เอามาดูตัวอย่างแต่ว่าถ่ายมาเนี่ยมันคัดไม่ได้อยู่แล้ว
เอาเอาตัวอย่างมาให้ดู คัดไม่ได้คือเราจะดูเห็นอยู่แล้ว
อืม เออ แล้วเป็นไงอันนี้ทำไมมีแต่ลูกเท่าๆกันเลยไปเด็ด
คือเขาเขา
ไปเด็ดลูกเล็กออกวะเนี่ย
ไม่มีพี่กายมองได้เลยแต่ละช่อแต่ละพวง
เออ แต่ลูกค่อนข้างเท่าเท่าเท่าเทียมกันนะ
มันจะเสมอกันเลยแต่ละเราเขาเลย
แล้วลูกเล็ก เขาไม่ขาย
เขาไม่ขายเขาบอกว่า
เขาดีใจมาก
เขาดีใจว่าเอาสินค้าตัวนี้ไปให้เขาทดลองใช้ฟรี
เออ
โดยไม่คิด
ถ้าทางดีใจเป็นไงเขาดีใจด้วยความจริงใจไหมหรือหรือแกล้งหรือแกล้งหลอกเรา
มูลค่า จริงใจครับ เราเรามีเทปซีดีในในที่เราถ่ายทำมาให้ดูดีใจมากเลยจาก
เขาดีใจมาก ว่าโอ้ทำไมเอาสิเอาปุ๋ยดีๆไปให้เขาฉีดได้ผล
ครับ เรา ได้ผลเรามา ย้อนหลังนิดนึงก่อน
อ่ะเป็นไง
ช่วงเดือนอ่า สิงหากันยาสองเดือนภาคตะวันออกนะครับ
อืม เออ
ฝนตกหนักมากเลย
ถูกต้องน้ำท่วมด้วยช่วงนั้นน่ะอืม
ครับผมแต่แต่ในภาคตะวันออกมันมีบ้างเป็นบางอำเภอที่น้ำท่วม
น้ำท่วม
อ่าสองเดือนนี่ใส่ปุ๋ยไม่ได้เลย
ฮะ
ทางดินนี่ใส่ไม่ได้
ครับ
ทางใบก็ฉีดไม่ได้
เออ
ปัญหาของลำไยเนี่ย
ฝนตกมากเป็นไง
ตกมาก การพัฒนาของเขาไม่มีเขาจะอยู่เฉยอยู่นิ่ง
ไม่ดี นิ่งๆ
อ่ะ ลำไยนี่หกเดือนครึ่งเขาจะเก็บเกี่ยว
อืม
แต่ตัวเนี้ยเขา
เจ้าของศูนย์เครียดเลยตอนนั้นนะ
เครียดเลยครับ
พอได้ เอส เค เก้าเก้า ไปฉีด
ไปฉีดเท่านั้นแหละเขาเลย
เขาไม่ขาย
เขาไม่ขายเขาบอกว่า
เขาดีใจมาก
เขาดีใจว่าเอาสินค้าตัวนี้ไปให้ทดลองใช้ฟรี
เออ
โดยไม่คิด
ถ้าทางดีใจเป็นไงเขาดีใจด้วยความจริงใจไหมหรือหรือแกล้งหรือแกล้งหลอกเรา
มูลค่า จริงใจครับ เราเรามีเทปซีดีในในที่เราถ่ายทำมาให้ดูดีใจมากเลยจาก
เขาดีใจมาก ว่าโอ๊ยทำไมเอาสิเอาปุ๋ยดีๆไปให้เขาฉีดได้ผล
ครับ เรา ได้ผลเรามา ย้อนหลังนิดนึงกด
อ่ะเป็นไง
ช่วงเดือนอ่า สิงหากันยาสองเดือนภาคตะวันออกนะครับ
อืม เออ
ฝนตกหนักมากเลย
ถูกต้องน้ำท่วมด้วยช่วงนั้นน่ะอืม
ครับผมแต่แต่ในภาคตะวันออกมันมีบ้างเป็นบางอำเภอที่น้ำท่วม
น้ำท่วม
อ่าสองเดือนนี่ใส่ปุ๋ยไม่ได้เลย
ฮะ
ทางดินนี่ใส่ไม่ได้
ครับ
ทางใบก็ฉีดไม่ได้
เออ
ปัญหาของลำไยเนี่ย
ฝนตกมากเป็นไง
ตกมาก การพัฒนาของเขาไม่มีเขาจะอยู่เฉยอยู่นิ่ง
ไม่ดี นิ่งๆ
อ่ะ ลำไยนี่หกเดือนครึ่งเขาจะเก็บเกี่ยว
อืม
แต่ตัวเนี้ยเขา
เจ้าของศูนย์เครียดเลยตอนนั้นนะ
เครียดเลยครับ
พอได้ เอส เค เก้าเก้า ไปฉีด
ไปฉีดเท่านั้นแหละ
ตอนแรกลูกขนาดไหน
ลูกนี่
ลูกประมาณนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยลูกลูกเล็ก
อ่าลูกนี้มันคือว่าแล้วใช่ ผม
เท่าเหรียญสลึงอ่ะ
อ่าผมจะยกให้พี่กายดู
อ่า
แต่ละพวงเนี่ย
อ่า อืมนายก
อย่างน้อยๆเจ็ดสิบแปดสิบลูก
เป็นไงออกมาเรียกว่าพวงใหญ่ลูกเยอะ
อ่าเป็นพวงใหญ่ลูกใหญ่
ก็ไปคัดมาเฉพาะพวงใหญ่นี่
อ่าเราเราดูในเทปซีดีได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีให้ท่านผู้ชมดู
อ๋ออันนี้ อันนี้แค่เอามาดูตัวอย่างแต่ว่าถ่ายมาเนี่ยมันคัดไม่ได้อยู่แล้ว
เอาเอาตัวอย่างมาให้ดู คัดไม่ได้คือเราจะดูเห็นอยู่แล้ว
อืม เออ แล้วเป็นไงอันนี้ทำไมมีแต่ลูกเท่าๆกันเลยไปเด็ด
คือเขาเขา
ไปเด็ดลูกเล็กออกวะเนี่ย
ไม่มีพี่กายมองได้เลยแต่ละช่อแต่ละพวง
เออ แต่ลูกค่อนข้างเท่าเท่าเท่าเทียมกันนะ
มันจะเสมอกันเลยแต่ละเรา
แล้วลูกเล็กหายไปไหนทั่วๆมันก็ต้องมีเล็กบ้างใหญ่มั่ง
ลูกเล็กจะอยู่ตรงนี้ เราจะดูว่าในแต่ละ